เดี๋ยวว่าล่องแก่งอีก
ถ้าไม่เหยียบก็พัง
ใช่ใช่
พี่เอ๋
ครับ โดนเหรอ
โดนเหรอ
เดี๋ยวมันขึ้นอีกนิดหนึ่งก็มันก็เนี่ยพ้นแล้วพอขึ้นนิดหนึ่งมันก็กระตุกได้แล้ว
เอาผ้ารองหน่อยได้ไหมอ่ะ
เหยียบอะไรให้ผมเหยียบอะไร
ข้างตรงไหมข้างขูดไปเลย
ข้างพ้นแล้วพ้นแล้ว
มันเอียงไง
ล้อมันขึ้นเหล็กยัง
ขึ้นแล้ว
ตกกระจาย มีความจริง
หลังโดนไหม หลังโดนอ่ะ ข้างหลังโดน
เสียมากเลยนะ ไปเลยไปเลย
เฮ้ย เอาข้างหลัง
เดียว
ลงอะไรนะ
เดี๋ยวให้ทับมือ นี่คือนาทีชีวิตนะครับ นาทีชีวิต
ถลอกไม่ถลอก ถลอกไม่ถลอกชีวิต
พูดให้พี่เอ๋เข้าใจ
ไอ้บ้านสามเลยพี่
สัมภาษณ์หน่อยครับ รู้สึกยังไงตอนนี้
ตื่นเต้นครับ กลัวกลัวสีถลอกครับ
มาดูกองเชียร์คอยลุ้นกันนะครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
กองเชียร์คอยลุ้นกัน
ลุ้นไม่ได้ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะขึ้นได้ไหม กูได้กลับบ้านแล้ว
นั่งรอมา6 ชั่วโมงนะครับ
อ่านมาพูดกับกล้องเลยดิ พี่ตั้มพูดกับกล้องเลยดิ สัมภาษณ์พี่ตั้ม กูได้กลับบ้านแล้ว
เย้